แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 7 รอง 6 ครับผม ตัวเน้น 77 กับ 60 นะครับ เด่น 7 รอง 6 เน้น 77 กับ 60 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2568 ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 7 ครับผม เด่น 7 นะครับผม เด่น 7 รองเป็น 6 ครับผม เด่น 7 รอง 6 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ได้ 6 7 7 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัวนะครับผม รอง 3 ตัววันนี้ 660 ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นครับผม2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา677ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็660ครับผม3ตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น7ครับผมเด่น7เด่น3ตัว6 7 7นะครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้72ครับผม76ครับ72ก็จะแปลงมาจาก77นะครับผม72ตัวครับผม รอง6ครับผมรอง6รอง3ตัว660นะครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้60ครับผม62ครับ62ก็จะแปลงมาจาก66นะครับผม62ตัวครับผมตัวกันวันนี้ไม่มีครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 7 รอง 6 ครับผม เด่น 3 ตัว 6 7 7 รอง 3 ตัว 6 6 0 ครับผม เด่น 7 รอง 6 นะครับเด่น 3 ตัว 6 6เด่น 3 ตัว 6 7 7 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้ได้ 660 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 72 76 77 รอง 2 ตัว 60 62 แล้วก็ 66 ครับผมตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ 72 76 77 รอง 2 ตัว 60 62 66 ตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 7 รอง 6 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 7 รอง 6 ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่77ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่77กับ60ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ